ผมพร้อมแล้ว
มื้อนี้เฮามาตกปลาเดอะล็อกนะครับผม
เอาเก็บเบ็ด
มาลุ้นปลาบึกกันครับ
ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
เอาเก็บเบ็ด
เฮ้ยไอ้กุนกุนกุนโอ้โห
เกี่ยวแล้ว เอาของเก็บเบ็ดพี่ของเก็บ
โยกโยกโยก
เต้ยเก็บเบ็ดเต้ยเต้ย
โอ้โห ทั่วหนาบอทั่วหนาบอ
ได้เดินมา
ลุ้นปลาบึกกันครับปลาบึกปลาบึกครับ
โอ้ขึ้นทำไม
กลับเต้ยกลับมาฝั่งนี้เต้ยกลับมาฝั่งนี้
ไปมันกลับบ้านเลยเต้ ไม่รู้จะไปทางไหน
มันก็เก็บเบ็ดหน่อยดิเก็บเถอะหมุนหน่อยก็ดี
โอ้โห ขั้นโกงเลยครับขั้นโกงเลย
เอาเข้าฝั่งนู้น เต้ยเก็บคันเก็บคัน
ไม่เคยเต้
มานี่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 
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เก็บเลยเก็บเลย
เสียงลอกกระจายครับเสียงลอกกระจายเลย
เต้ยมึงหมุนเก็บเลย พี่หอเก็บไปเต้ยหน่อยดิ พี่หอ
เต้ยวิ่งแล้วเต้ยวิ่งแล้ว แหม่มือซ้ายเลยนะ
กำลังสู่กันอยู่ครับ กำลังโยกกันเลยครับนี่ครับ
ซ้ายไม่ถนัดหรอก
สู้มากสู้มาก
ข้ามมัน ข้าม
บอ เดอะล็อกนะครับบอเดอะล็อกครับมื้อนี้ครับ
ฝั่งไหนคู่ไหน
มีรางวัลไหมเนี่ย
เห็นโตยังเห็นโตยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลายังบึกบ่
เอาไหวเอาไหว
ยังโมโหนะครับว่าเป็นปลายังครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โยกมาแล้ว
จุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มไว้
โยกมาแล้ว บึกบ่
เข้าไหว
ไปหรือบึก
โอ้ยยา พี่โอยกโชว์หน่อย
เอาออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่มีรางวัลไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห
ฮะ
ไม่มีที่นี่ไม่มี
บึกครับ
โอ้ยเป็น K11
ใส่จากโลครับเนี่ย
ได้รอบฟรีแล้วเนี่ย
ใช่
ใส่กิโลเนี่ย
น่าจะไป20ขึ้น
20โอ้โห เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สะเทือนแล้วสะเทือนบกเลย
สะเทือนสะเทือน ไอ้ยา
อยู่นะไม่ เบ็ด
เหี้ยแล้วคิดว่าเบ็ดเราจะเอาอยู่ไหม
เอาพี่โอ
ใหญ่จริง
บึกไซส์20 โล โอเคครับ
นู่นแล้วนู่นขึ้นแล้วนู่นนู่นขึ้นอีกตัวแล้ว
สุดจัด ไป ปล่อยตามธรรมชาติไป
ไงหัวเนาะ
ไม่กีฬามือ
สุดยอด